สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมทำไมแล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้เป็นการสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับคลิปแรกเราได้พูดถึงว่าทำไมควรดื่มน้ำให้พอเหตุผลก็คือน้ำเนี่ยมันเป็นตัวลำเลียงสารอาหาร แล้วก็พาเม็ดเลือดแดงซึ่งเม็ดเลือดแดงเนี่ยพาออกซิเจนไปสู่เนื้อเยื่อนอกจากนั้นน้ำก็ยังควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ ช่วยให้เซลล์ทำงานได้ตามปกตินะครับในผู้ชายก็แนะนำว่าประมาณ 3.5 ลิตรต่อวันหรือประมาณ 15 แก้วในผู้หญิงก็ประมาณ 2.5 ลิตรต่อวันหรือประมาณ 11 แก้วนะครับ คลิปที่ 2 เราได้พูดถึงว่าทำไมต้องกิน apple ทั้งเปลือก เหตุผลก็คือที่เปลือก apple เนี่ยมันมีสารฟลาโวนอยด์ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวการที่ทำลายเซลล์ ทำให้เซลล์เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็พบว่าทำให้เกิด โรคต่างๆมากมายนะครับรวมไปถึงเป็นต้นเหตุให้เกิดโรคมะเร็งด้วยนะครับเพราะฉะนั้น apple เนี่ยควรจะกินทั้งเปลือกแต่ล้างให้สะอาดซะก่อนครับ คลิปที่ 3 เราได้พูดถึงว่าทำไมไม่ควรกินเนื้อแดงมากเกินไป เนื้อแดงนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแพะนะครับ เหตุผลที่ไม่ควรกินมากเพราะว่าเมื่อกินมากเกินไปเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับปริมาณที่แนะนำก็คือไม่ควรเกิน70 กรัมต่อวันนะครับ คลิปที่ 4 เราได้พูดถึงว่าทำไมต้องผักผลไม้และก็ปลาถ้าอยากมีสุขภาพผิวที่ดี เหตุผลก็คือผัก มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ ลดปฏิกิริยา จากการทำลายเซลล์ของอนุมูลอิสระนะครับก็ทำให้ผิวเนี่ย ไม่ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระส่วนผลไม้เนี่ย มี วิตามินซีซึ่งวิตามินซีเนี่ยมีส่วนในการสร้างคอลลาเจนให้ผิวหนัง ทำให้ผิวหนังเนี่ย ไม่แก่ก่อนวัยนะครับส่วนปลาเนี่ยเราหมายถึงปลาที่มีโอเมก้า 3 เช่นปลา แมคเคอเรลปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาซาดีนพวกนี้จะมีโอเมก้า 3 สูงเพราะโอเมก้า 3 เนี่ย ลดการอักเสบ ของผิวหนัง ทำให้ผิวหนังเมื่อผิวหนังไม่มีการอักเสบเนี่ยมันก็ไม่สูญเสียความ มีสภาพปกติของมันนะครับ คลิปที่ 5 เราได้พูดถึงว่าทำไมจึงควรรู้จักวิตามิน A เพราะวิตามิน A เนี่ยจำเป็นมากกับสายตาหรือตาที่มีสุขภาพดี จำเป็นกับผิวหนังที่สุขภาพดีและก็ยังเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันระบบสืบพันธุ์ด้วยนะครับ อาการของการขาดวิตามิน A ก็คือ มองเห็นภาพในที่ที่มีแสงน้อยไม่ชัดถ้ามีอาการเช่นนี้ก็ควรไปให้แพทย์ตรวจดูนะครับว่าเป็นภาวะขาดวิตามิน A หรือเป็นภาวะอื่นๆที่เกิดกับในตาของเรานะครับเพื่อทำการ รักษาให้เหมาะสมนะครับ คลิปสุดท้ายเราได้พูดถึงว่าทำไมจึงควรรู้วิธีดูแลหลอดเลือด เหตุผลก็คือหลอดเลือดเนี่ยเป็นท่อลำเลียงสารอาหารและก็ออกซิเจนไปสู่เนื้อเยื่อ ถ้าท่อลำเลียงนี้ตีบตัน เลือดไหลไปไม่สะดวก มันก็จะเกิดปัญหากับอวัยวะปลายทางนะครับ เพราะฉะนั้นจึงควรดูแลหลอดเลือดให้ดี ส่วนวิธีการดูแลหลอดเลือดทำอย่างไรให้ย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมานะครับ ครับวันนี้ก็จบการสรุปเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
เห็นเธอมองหลบตาทำไม มีอะไรก็บอก ฉันไปทำอะไรเคืองใจ มีอะไรบอกมา หรือวันนั้นฉันมองเธอนานไป ก็เพราะสนใจหรอกนะ ก็ตั้งแต่โตมา ก็เพิ่งเห็นนางฟ้าตัวจริง คนอะไร สวยหนักหนา ดังนางฟ้าจำแลง ใครไม่มองก็แปลกหนักหนา นางฟ้าลงมาให้ชม คนอะไร สวยหนักหนา ดังนางฟ้าจำแลง ใครไม่มองก็แปลกหนักหนา นางฟ้าลงมาให้ชม